สวัสดีครับ ผมถวิล มณีครับ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบล Makhuejae นะครับ ก็ เนื่องในโอกาสที่เราทำงานมาเหมือนนะครับนะผมเนี่ยบรรจุราชการตั้งแต่ปีสอง วันที่สองธันวาสองพันห้าร้อยสิบแปดนะสองธันวาสองแปด เมินแล้วครับเนาะสามสิบเก้าปีนะครับ <laughs> ถือว่าเมินนั้นในส่วนตัวผมเนี่ยผมทำงานอยู่สองส่วน บรรจุครั้งแรกแล้วเขาอยู่กระทรวงสาธารณสุขหลังจากนั้นมาปีสี่เก้าผมโอนย้ายมาอยู่ท้องถิ่นนะฮะนะเขาจะมีเขามีการเปรียบเทียบ การทำงานในสองส่วนนะฮะแต่อย่างใดก็ตามฮะการทำงานทั้งสองเนี่ยสองส่วนเนี่ย เขาก็มีความ รู้สึกดีๆหลายส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ในส่วนที่ผมอยู่สาธารณสุขนะมาก่อนนะ ถือว่าเขาได้ไปเติมเต็ม ในเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเจ้าเขานะครับเจ้าเขาเจ้าดอยพื้นที่ห่างไกลนะ ก็ถือว่าเขามีความประทับใจมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมไปบรรจุที่ห้วยต้มเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ ใครก็ไม่อยากอยู่ครับเป็นพื้นที่กะเหรี่ยงทำงานยาก <laughs> ผมอยู่ตรงนั้นอยู่ สามปีก็ถือว่าเราได้ได้ช่วยพี่น้องนักนะครับ เป็นพื้นที่ไกลพื้นเที่ยงหลังจากห้วยต้มแล้วก็ไปอยู่ก้อเนี่ยก้อก็ถือว่าไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ แต่อย่างไรก็ตามครับชีวิตการมันก็มีการเปลี่ยนพอปีสี่ปีสี่เก้าเนี่ยโอนย้ายมาอยู่กระทรวงมหาดไทยนะครับ มาแบบสมัครใจมาช่วงนั้นอ่ะว่าใครมีใครมาเหมือนกันเขาถือว่าเป็นรุ่นแรกๆมากันนะเป็นหน่วยกล้าตายโอ้ยง่ายเนาะอยู่กระทรวงสาธารณสุขมาก็นานละเริ่มอิ่มตัวละเนาะไปหาความท้าทายใหม่ มาอยู่ท้องถิ่น ท้องถิ่นนี่ก็ดีอย่างฮะเพราะว่ามัน เขาถือว่าเป็นการตอบโจทย์ให้กับพี่น้องชาวบ้านได้หลายเรื่องหลายปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยถูกแก้ไขโดยท้องถิ่น เพราะว่า เขาต้องยอมรับว่าที่ผ่านมารัฐบาลหลายๆรัฐบาลนะแผนเศรษฐกิจ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งเนี่ย เขาไปกระจุกการพัฒนาไว้ที่เมืองหลวงให้ เมืองหลวงเนี่ยจะมีการพัฒนานักเอาดูอย่างปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานมีทั้งใต้ดินบนดินบนอากาศนะครับแต่บ้านนอกเขาอ่ะ การพัฒนายังห่างไกลมากเพราะนั้นเมืองหลวงจะแออัดไปด้วยผู้คน รถติดพ่องอย่างพ่องนะครับปัญหาทุกอย่างไปรวมอยู่กรุงเทพผมถึงเห็นด้วยนะการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเราเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามฮะ ท้องถิ่นเราเนี่ยก็ต้องพยายามแก้ปัญหาพี่น้องให้ได้นะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างฮะที่ทำทุกวันเนี่ย มันเป็นความต้องการ ไม่ใช่ความจำเป็น บางอย่างเป็นความต้องการ นะ ความต้องการนะต่อได้ก็เพียงพอครับ แต่ต้องดูว่าอันใดมันมันจำเป็นแท้ๆเราต้องต้องทำตรงนั้นก่อนอันนี้ก็อยากจะฝากถึง ฝ่ายการเมืองด้วยเนาะเนาะ ปัญหาทุกอย่างต้องถูกแก้ไขมันต้องเริ่มต้นที่การเมืองก่อน การเมืองเนี่ยก็จะต้องเป็นการเมืองที่ขาวสะอาดนะครับนะว่าระดับชาติระดับท้องถิ่นเราต้องต้องทำตรงนี้ให้ได้พี่น้องของเราก็เหมือนกันครับเวลาเลือกคนไปเป็นตัวแทนท่านท่านต้องดูฮะท่านมีบทเรียนหลายครั้งหลายคราแล้วสี่ปีเลือกทีสี่ปีเลือกทีท่านจะมีบทเรียนมาเรื่อยๆอะนะครับผมอยากให้ ท่าน เลือกคนที่ท่านคิดว่าเป็นตัวแทนของท่านแล้วมาแก้ไขปัญหาของท่านปัญหาไม่ได้มีแต่โครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวครับ เพราะว่าคุณภาพชีวิตคนเรานั้นโครงสร้างพื้นฐานเป็นส่วนหนึ่งฮะเรื่องสุขภาพก็สำคัญนะสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ สุขภาพเป็นทุนเดิมของเราอยู่ สุขภาพเป็นต้นทุนที่ดี ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยเราจะเอาสุขภาพดีๆเพื่อไปทำงานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เพราะมันหลาย ๆ เรื่องฮะมันมันจะต้องดูแลไปพร้อม ๆ กันเราเราบ่ได้ดูแลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวนั้นเรื่องของการจัดสรรจัดสรรงบประมาณก็ดี หรือเรื่องของการดูว่าอันใดเป็นปัญหาที่จำเป็นเร่งด่วน อันใดที่เป็นความต้องการ อาจจะต้องไว้ตรงก่อนตรงนั้นก่อนนะฮะความจำเป็นนะมันต้องมาก่อนครับ อันนี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตพี่น้องของบ้านเรานะไปโดยดี ก็องคาพยพทั้งหลายครับทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำเนาะทุกๆตำแหน่งมีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นนะเฮาเหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งฮะเฮาจะจิ๊กต่อจิ๊กซอว์รูปจ้างนะครับ ถ้าจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งขาดไปเนี่ยขาดตัวงวงไปเนี่ย <laughs> ก็เป็นจ้างมาได้ครับ จ้างมีงวงมันใจจ้างนะครับเหมือนกันฮะการทำงานเนี่ยพนักงานตั้งแต่นายกมาจนถึงลูกจ้างเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นจ้างเหมาอย่างต่างๆนะมีความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งสิ้นนะจะต้องมีการร้อยเรียงกันไปให้ได้นะครับ แล้วก็มีการสร้างขวัญและกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ผมคิดว่าอยากจะฝากไว้ขวัญและกำลังใจสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะการจะสร้างขวัญกำลังใจนั้นผมคิดว่าปลัดในฐานะเป็นผู้นำฝ่ายประจำท่านจะทราบดีครับท่านก็จะต้องจอยครับฝ่ายบริหารละ <laughs> การสร้างความขวัญและกำลังใจพนักงานนะมันมีด้วยหลายวิธีด้วยกันนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องฝากไว้สำหรับผมแล้วเนี่ยสามสิบกันยาเป็นวันสุดท้ายในการรับชีวิตราชการนะสามสิบกันยาหกเจ็ดนะแต่ว่าผมไม่ได้ห่างหายไปไหนครับ Makhueajae เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับ ผมก็แวะเวียนไปไปมาๆแถวนี้แหละฮะแล้วก็มีอย่างเขาก็ยินดีฮะที่ช่วยบ้านเกิดเมืองนอนช่วยดูแลพี่น้องของเราในฐานะประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ครับขอบคุณครับ